เมื่อกี้ EP 2 part 3จบไปแล้วเรามาเริ่ม EP 2 part 4กันเลยค่ะ
มันไม่เปิดวิทยุอ่ะ ก็คงได้ยินเสียงหัวใจกูเต้นแรงแล้ว
โอ้ ย
หมั่นไส้
โอ๊ย แล้วมึงกับตาลอ่ะ ใจเต้นแบบนี้ปะ
ทุกครั้งที่อยู่กับเขาอะ
โอ้โห
โห ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมวะ
อ้าวถ้าใจไม่เต้นก็ตายดิ
ก็กูยังไม่ได้เป็นแฟนมันสักทีอะ
หัวใจคนมันก็ต้องเต้นตลอด
กูเลยได้จีบมันทุกวัน
เออ
เวลา
ยิ่งได้จีบมันทุกวันก็
เต้นเร็วเต้นเร็ว
อ๋อ
ใจเต้นทุกวันอะ
อื
และอีกอย่างนะ
ม
กูก็ชอบมากเลย
หล่อ
หล่อ
จบปะ
เออจบ
เออหล่อ
จบ
ชอบ
ก็หล่ออะทำไมอะ
แล้วมึงว่ากูหล่อปะ
กูเคยบอกมึงแล้วไง ว่ามึงมันหล่อแค่นั้นค่ะทีเนี้ย ให้มันมาติวกับพวกเราได้ปะ
ไอ้สัส
อืม
มึงมันมามึงก็ไม่ได้ติวหรอก
น้องชอบ โอเอ๋ชอบใส่เสื้อแขนกุดเนาะเป็นแบบเป็นเสื้อกล้ามเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มึงก็มัวแต่มองหน้ามันอะ
เรื่องของเขาอะนะ
เออสไตล์เขาอะ เต๋จะเป็นแนวเสื้อเชิ้ตแบบเป็นลายลาย
อ่ะแล้วแต่ มึงอยากไปติวกับมันก็ไปแต่มึงต้องตั้งใจนะไม่ใช่มัวแต่มองหน้ามันอะ
มะพร้าวจังเลยกระโดดชบาเดี๋ยวมีทุกมันเป็นแบบสัญญาทุกอันเลยอะคิดดีอะ
เออ
เนี่ยดูแบบ
น่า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 
เอ้ ยลูกสาวกูเก่งเรื่องอ้อยเนี่ยที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายตานี่คือแบบ
เรื่องอ้อยเนี่ยที่หนึ่ง
สบตา
ไม่มอง
น่ะ
กูชอบบานแล้วตอนเนี้ย เขินวะ
บาน่ารัก ยกเอาเลยเอาเลยลูกให้เลย
ที่ฉันบอกว่า EP แรกดัง
กูอยากมาหา
เหรอ
ไม่อยากให้มาหาหรอ
รำคาญ
เหรอ
หลังข้าง
อืม
ทำ
รู้แล้ว
ขาติดกันแล้วจ้า
ไว้ น่ะ
เอาไง
แหม
บอกให้เขาทำบอกให้เขาทำลองก้าวแต่ว่านางเหมือนแบบนางก็ไม่รู้ตามมันไม่ได้มี
ตื่น
feedback กลับมา
หลังจากนี้
ทุกพื้นที่มีแต่แกรน
ไม่ใช่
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 เอาคนละเรื่องคนละเรื่อง
จะมาเฝ้ากันเย็นเลยนะ
ก็คำนี้ไม่หมดเลยจะมีทุกพื้นที่มีแต่แกรน
ไม่ใช่ ไม่ได้สนใจผู้หญิงคนข้างๆเลยนะ
จริงอ่ะ กูไม่ว่างหรอก
ถ่ายเขานะแต่ก็
ไม่ได้สนใจแต่จริงๆพูดจริงก็สงสารตาลนะ
เออว่ะ
อืม
ตาลไม่แบบ
แต่ถ้ากูว่างวันไหนอะ
ถ้าผู้ชายทำกับเราแบบเนี้ย
กูจะมานะ
มันมาอ้อยเขาอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบ
อืม
ตาลเป็นคนที่แบบถึงไงไม่ชอบอะแต่ก็เกลียดไม่ลง
ใช่
ใช่
คือนางก็น่าสงสารนะใน part ของนางอ่ะ
อืม
เนี่ย
แต่ก็ไม่มีเรื่องนี้
เริ่มเยอะแล้วเริ่มแบบเกิดอาการ
อะไรกัน
อยากอะอยากรู้ ว่าแบบถ้าไปนั่นเขาอ๋อสีแดง
สีแดงไงสีโอเอ๋ว
อ๋อ
โหไปรูดขนาดนั้นลูก
น่ะมอง
โคตรกลัวเลยอ่ะเขา
มองอ่ะ
เออ
เห็นผู้ชายแบบเตะเขาโคตรกลัวเลยนะรู้สึกแบบเฮ้ยอีนี่
นี่โรคจิต
เขามีความแบบอะไรในตัวเยอะมากอ่ะเป็นเด็ก18ที่แบบข้าง
ใช่ไหม เนี่ย
อะไรกับเรื่องพวกนี้มากเลยอ่ะ มันเขาเล่าทวินหา
คือแบบซีรีส์แบบทำมาชัดมากคือแบบ
อืม อ้าโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ดมไปดมแป๊บ
โอ้ย
แพ้เอาอีกอันมาด้วย
เขาคาดปากกันคาดปากเขาแค่นั่นมากันมึงเอาดออยู่ตอนนี้เอาดอเพื่อนเต็มเลย
ขอโทษนะ
สาบานนะเพื่อนไม่เห็น
ไม่เห็นนะอีนี่ต้องเห็นเนี่ยอีนี่ต้องเห็นสุดท้ายเดี๋ยวอีตาลคบกับอีนี่
เออ มันจะกลายเป็นหญิงหญิงแล้วนะ
เป็นไรคือนางพยายาม ตาล
คือแบบ
ตาลไม่เบาเลยอ่ะอุ๊ย
เนี่ยคือแบบ
แรงอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบจุบอะ
เสร็จยังมึง
คือแบบ
กูเมื่อยแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไง
โอ้ยตาล
เอาไปอยู่กับเต
part สุดท้ายแล้วต่อไปมาค่ะมาเริ่ม EP 2นะคะ part 5เรามาดูกันต่อเลยเร็วมากค่ะจะจบ EP 2แล้วกดแล้วจ้า
กดแล้วเหรอ น่ะ อุ้ยคนดูตั้ง119คน
โอ้โห
ทีมงานทั้งนั้นใช่ไหม
พอ ยังก็ยังจะส่องอยู่ว่าเขามาดูหรือเปล่าอ่ะ
อุ้ย อืม
อยากให้เขารู้ว่าแหละ ไม่บาทเข้ามาดูปะ
บาส
แสดง
น่ะบาสเกตบอล
เนี่ย
มีบาทเข้ามาดู
แค่อะไรอะ
เออ
ถ้าเป็นโรคเอวนี่งงแล้วนะอีนี่เป็นอะไร
อยู่ดีก็มาทำเป็นเมิน
คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
มึงเป็นคนบอกให้เขาไปติวกันเอง
เมื่อวานเดียวกันเป็นไงบ้าง
น่ะ
เมื่อวานเหรอ ก็ดีนะเว้ยแบบใช้ flashcard อะไรเงี้ย อืม
เอองั้น ทายศัพท์กันไหมก่อนเราซื้อมา
วันไหนที่กูไม่ได้ไปอ้อล้อกับตาลอะ
ไปอ้อนล้อกับตาล
เดี๋ยวกูทาย flashcard ให้พวกมึงเอาไหม
อ้อหรอ
เฮ้ยเอาปะ
เอาว่าเอาดิ
โอ้ยหิวน้ำ
เอาว่าไข่ฟิลิป
เอา
น่ะ
มด บาส
เนี่ย
เพื่อนกันทุกคน
แล้วยิ่งพูดอย่างเงี้ยยิ่งรู้สึกแบบอ่ะ
เอาปะ สวยมึงแบบเอาไว้ท่องศัพท์ระหว่างวันอะไรเงี้ย
โอเอ๋ว
ไม่มีรถคันอื่นเลยเหรอ
สน
มันมืดแล้วไง ภูเก็ตไม่ค่อยมีคนหรือเปล่า
เอออาจจะแบบต่างจังหวัด
เออตอนนี้เขาไปมันเพิ่งแบบคลายล็อกดาวน์
อ๋อ
อ๋อกูวันไง tie-in ขับเบอร์สองรอบแบตขึ้นมา2%
20 20 20 2
อุ้ย
โอ
22ด้วยอ่ะ
เอ้ย
ใช่ตัวเลขหมดเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ๋ออ๋อโอเคโอเค
22220ส่งไหมล่ะ
ร้านกูเป็นคิวโคตรยาวเลยอ่ะขอโทษนะเว้ย
โหแบบ
เหมือนแฟนมาส่งอะเนาะ
วันนี้กลับดึกเลยอ่ะ
เออชิลเรือบ้านกูอะวิ่ง24 ชั่วโมงกลับบ้านให้ดี
ร้านอะไรโคตรยาวอะคิวอะไรโคตรยาว
คิวร้านอะไรช่างน่าจะแวะซื้ออะไร
เออบ้าน เจอกัน
เออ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 
กันก่อนไงถึงมาช้าไง
เออเออ
เพราะว่าไม่น่าจะขับกันนานขนาดนั้น
อืม มานั่งอะไรมืด
แอบรอเธออยู่นะจ๊ะ
ถ้าแบบเขาเจออย่างเงี้ยเขาตกใจก่อนนะ
ๆมึงมาทำไม
ไม่ไม่ตัวว่าผีหรือเปล่าหรือว่า
อีหยังวะ
อย่าหา
เก๋อารมณ์ตีได้บู
เบล มัน
สปีดโบ๊ทอะ
ผม
หน้านี่แบบ
หมดแล้วอ่ะ
พูด
หน้านี่คือแบบ
คุยอะไรกันไม่รู้ชอบอันเนี้ยชอบอันนี้มาก
สวยมาก
มะพร้าวทั้งตัว
คือได้
สวย
ขึ้นมาได้กลิ่นนี่แบบ
เงาวับตอนนี้น้ำมันมะพร้าวหมดทุกเคาน์เตอร์แล้วนะ
อะไรอะไรอย่างนี้คืออะไรอะไรอ๋อ
แฟลชการ์ด
เป็นคำแบบขอโทษที่แบบไม่พูดขอโทษ
ใช่
มีนี่เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
อืม
ไม่เคยพูดเลยว่าไม่อยากติว
นะ
แต่มึงไม่ทำสนใจเขาทำเป็นงอนเขา
เตะนะเตะ
เต๋อีเต๋
ใช่เริ่มแล้ว
heart attack โรคหัวใจหรือเปล่า
อันนี้ทีมแม่แม่น้องโอเอ๋วนะคะได้กันอยู่สามคน
แค่ต้องตอบได้นะคะคำแรกอะไรคะ
อะไรวะ
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะเลยไม่รู้จำไม่ได้อะ
ไอซินนะวะ
ฟันซิน มันมีคำว่าซินอยู่ข้างหลังหมดเลยใจ มันเป็นชุดคำศัพท์ฟันซิน
วางใจ
วางใจ
สร้างซินแปลว่าเสียใจ
อืม
เสียใจเรื่องอะไรงง
เสียใจ
งงอยู่
เออ
ทำไมไม่พูดอ่ะเสียใจอะไรอ่ะ
ทั้งๆที่แกไปอยู่กับตา
ถ้ามึงจำไม่ได้
เออ
อันนั้นเอาขาแค่นี้
ง่ายๆว่า
อันนั้นมึงจูบกันเลยนะ
เออ
มันคือรากศัพท์ของคำว่าคนใช่ป่ะ
อันนี้
บวกกับคำว่าลี่อ่ะแปลว่าแรง
แล้วอุ๋ยไม่เสียใจเหรอทำ
อื
แล้วก็คำเนี้ย
ถ้าน้องรู้น้องทำไงอ่ะ
ที่แปลว่าใจ มันเลยแปลว่า คนสองคนที่มากระทำการรุนแรงต่อใจของอีกฝ่ายหนึ่งเลยแปลว่าเสียใจ
หรือว่าตอนที่แบบพี่โอเอ๋วร้องไห้หนักมากเพราะว่ารู้ว่าเต๋จูบ
จูบกับตาเนาะ
น่าจะรู้เลย
รู้ได้ไงว่าเขาเป็นติว
อืม
ยอมหมดทุกอย่าง
เออ
ถอยสุดทาง
กูไม่มองว่ามึงงี่เง่าหรอก
ไม่มองโอ้โห
แต่มึงงี่เง่ามากเต๋
แต่ถ้ามึงไม่อยากบอกอ่ะ ก็ไม่เป็นอะไร
นิสัยแบบหยุ่มหยิมมากอ่ะ
เดี๋ยวกูจะคอยสังเกตมึงมากขึ้นเอง
โอ้โห
เนี่ยขนาด
ใส่ใจมากอ่ะเป็นคนเก็บ
เราจะคอย
detail มากอ่ะ
เป็นอะไร
ยิ่งกว่าเพื่อนเนี่ย
นี่ถ้าคบกันเป็นแฟนนี่คงแบบว่า
แล้วมาโกรธเขาเองขี้งอนชิบหายเลย
อย่าเอาเวลาของกูอะไปให้คนอื่น
อืม
แต่
โอ้
ไม่เห็นบอกกูเลย
แรง
เอามันบอกแล้วเหรอ
บอกปะ
จริงดิ
เนี่ยมันเหมือน
จูบแล้ว ไหนเอาดิ
ไม่ต้องพูดอะ
เอาดิ
ไม่ต้องพูด
ยังไง
แต่รู้อะ
เออ
รู้กันสองคนอะ
มึงคิดว่ากูจะทำไงอ่ะ
ลูก
สักพักเตะฟาดดาปุ๊บ
ยัง เฮ้ย
เฮ้ย ดันกันผลักกันเพื่อนเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอวะผู้ชายอะ
น่า น่า เออ
อ๋อถ้าเล่นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บต่อยกันแล้วถ้าผู้ชายอะ
เออจริง
เนี่ยโอ้โหโคตรบิลกิ้งพีพีอ่ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
เพื่อนกันเขาไปเรียนรู้มาจากบิวกิ้นพีพีหรือเปล่า
เออเออเออ
เขาอาจจะดูคลิปบิวกิ้นพีพีอยู่หรือเปล่า
เออเขาอาจไปเอาเรื่องเขามา
เออ
มาเล่นมาแสดงละคร
อาจจะเป็นแฟนคลับ
ใช่อุ้ยหอมหัว
เฮ้ย
หอมหัวกันแล้ว
สูตรเมื่อกี้แบบแรงมาก
ได้ยินแบบได้กลิ่นแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
แบบสูดเข้าไปแบบ
คิดอะไรวะ
มะพร้าวไงลูก
หอมจัง
แหม
ทำจบแล้ว
นารุเบตกูโน
ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ขายบัตรกูกดไม่ทันบอกเลยไม่ได้ไป
นี่ นี่13ที่ว่ากูก็ไม่ทัน
นี่ไง EP หน้า มาค่ะเมื่อกี้เราดูนะคะ EP 2 จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ5
อ่า
part เนาะ ก็เดี๋ยวมา
ถามความรู้สึกเหรอ
best scene กันว่าเราชอบฉากไหนกัน
เบสซี่เลยเหรอไม่ถามความรู้สึกก่อนเหรอ
ความรู้สึกอ่ะเรารวมความรู้สึกก่อนว่า EP
EP นี้
2 เป็นยังไงต่อจาก
ที่
อ่ะใคร
EP ที่แล้ว
สอง ก็
เป็นไง
รู้สึกอะไรนะยิ้มมากขึ้นมีฉากยิ้มมากขึ้น
มี moment มากขึ้น
เออ EP ที่เราจะแบบซีเรียสนิดนึงว่าแบบ เขาจะคืนดีกันแล้วแต่ว่าก็ยังแบบโอเอ๋วก็
มีเรื่อง conflict กันมีเรื่องทะเลาะกันอยู่
เออก็ยังเอ๋วมาบอกว่าเรายังไม่สามารถกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
EP นี้แบบ
อืม
EP นี้สนิทกันขึ้นด้วยเนื่องจากเขา
สนิทแหละ กูก็สนิทกับมึงที่สุดแล้วไง
เออ
มาติวกันมาอยู่มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นกว่าฉากกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยมี moment ที่ทำให้คนดูอย่างเราฟินกันได้
อืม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  อืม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  มันมีกับบาสด้วย
กับบาสด้วยบาสก็มาฉากนี้มันมาเยอะ
เลือกเบสซี่แล้วได้ไหม
บาส
ไม่เราเหมือนใจเย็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 น
เลือกอะไรอะ แพ้กูซ้ำเขาปะเนี่ย
ก็เหมือนว่า EP 2เนี้ยเป็น EP ที่บอกเหมือนบอกเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครของเต๋แบบเต็มๆเลยก็คือเหมือนเล่าเรื่องเต๋ให้เราฟังอะเต็มมากคือเห็นทาง
อืมอืม
part เต๋อะเยอะเพราะเหมือนว่า
อืม
เหมือนแบบนางแบบออกเยอะมากอะ
ไอชื่อเรื่อง I Told Sunset About You นี่คือเต๋เล่าปะ
บอกใครหรือเปล่า
กลัว บอกพีพีไม่ใช่บอกว่าเอ๋
บอก
เอ๋หรือเปล่า
กวนใจ
ก็เหมือนแบบอะไรนะตัวเอง ไม่รู้สึกสับสนไงไม่รู้สึกอะไร
สับสน
ก็ไปบอกกับพระอาทิตย์เงี้ยเหรอ ที่ตอนตกดิน
แต่เหมือนว่า EP เนี้ยนางก็เริ่มสับสนแล้วนะเริ่มถึงจุดเต
เต๋
แต่ยังแต่นางไม่รู้ตัวยังคิดว่าอาจจะแบบว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้
๋เริ่มสับสนแล้ว แต่ว่าแบบ ยังไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองแบบว่าไปโกรธเขาไปหงุดหงิดเขาไปแนะนำเขาให้กับ
แต่แบบว่า
โอ้ยคิดว่า
บาสแต่แบบ
ห่วงเพื่อน
เออเออห่วงเพื่อนเลยเออเออมัน
แต่มันแบบมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
แล้วโอเอ๋ก็ได้ดีดีเนาะ
ไม่ใช่ เออ
ถ้ามีเพื่อนถ้าเป็นโอเอ๋แล้วมีเพื่อนแบบนี้คงจะแบบมึงเป็นผัวกูเหรอเป็นผัวกูเหรอ
เออแบบ
รู้สึกแบบ
กูงงมันก็มาอยู่ดีก็มาโกรธกูอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนแบบโกรธเรื่องที่แบบอะไรอ่ะก็แกบอกฉัน
เออ
เออแล้วแกมาโกรธฉันเหรอ
เป็นคนแนะนำอ่ะ
อืม ใช่ไหม
แกเป็นคนเป็นแบบว่าเอ้ยแบบว่าลองพิสูจน์ดีสิว่าเขาชอบมึงหรือเปล่าพอทำแล้วแล้วตัวเองก็มาโกรธเอง
ทำเสร็จปุ๊บทำเพื่อนพูดกลายเป็นแบบอ้าว
เออ
โกรธเหรอ
อีอย่างวะ
เออ
อ้าวกลายเป็นแบบอ้าว
อยู่ดี อยู่ดีมึงมาโกรธไม่คุยกับกูเฉย
แล้ว
เป็นถ้าเป็นนี่ก็จะแบบตอนเด็กอะ ไม่คุยกูไม่คุยเลย
เออมึงก็ไม่รู้ว่ามึงเป็นอะไรอีก
เออ เออ
แต่แบบ
มึงเป็นอะไรงี่เง่าแบบหยุ่มหยิม
แต่โอเอแบบคงไม่อยากจะแบบว่าให้เป็นเหมือนเดิมเพราะว่าตอน
โอ้ยแบบ
เสียเพื่อนอีกแล้วพอก็ไม่ยอมเรื่องที่เราไม่พูดกันนั่นแหละมันก็เลยทำให้เขาไม่ได้คุยกัน
เด็กๆมันแบบ เอ อเออ
แบบไม่ขอโทษกันไม่มากลับมาคุยกันอะไรเงี้ยนางก็เลยพยายามแบบเออมึงเป็นอะไรมึงก็บอกมึงก็พูดจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบเสียเวลาไปเกือบ2
เออ อืม
ปีเลยนะที่ไม่ได้คุยกันอ่ะ
จะสังเกตเองด้วยนะจ๊ะไม่บอกแต่ก็จะสังเกตเอง
เออ สังเกต แต่คืออีคนอีเตะก็น้อยขี้น้อยงองี่เง่ามากอ่ะ EP นะ
อีเตะควรจะโดนสักปาบนะ
แต่แบบ เอาแต่ใจไม่แบบวกวนสับสน
เออ เป็นเด็กที่เอาแต่ใจมาก
ดูแบบอาจจะไม่รู้สึกไง
นั่นแหละ อืม
อาจจะแบบไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
อ่ะมาเดี๋ยวมาเลือก best scene กันดีกว่า EP ละใครเลือกก่อน
เอา
EP ละใครเลือกก่อน
ขอเลือก
แพ้แพ้
อ่ะต่อไปอ่ะให้หมวยก่อน
ก่อนแล้วอ่ะ
เวซินตอนนี้นะ
เออขอ EP 2เออ
ที่ประทับใจ
ทางไหนคะ
แน่นอนว่าก็ต้อง
อ่ะให้เลย
<laughs> ก็ต้องวัดโอเอลสิจ้ะฉากตอนที่ไปกินข้าวด้วยกันคือแบบโอ๊ยมันน่ารัก
อ๋อ ฉากที่ดูดน้ำมะพร้าวตรงนั้นเหรอ
ไม่ใช่ตอนที่แบบ ที่บอกว่าที่เต๋บอกว่าชอบ
อ๋อในโรงอาหารนี่นั่งกินข้าวในโรงอาหารปะ
ตอนที่ไปกินร้านอาหาร
ก็ร้านอาหารไงที่มีตรงนั่งตรงบาร์อันนั้นปะ
ไม่เป็นร้านที่เป็นโต๊ะกลมว่ะ
เออเออที่ไป
อ๋อร้านโต๊ะกลมอ๋อโอเคโอเค
ที่ไปเออเออที่บอกว่าจะจีบโอเอ๋วไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วบาสก็แสดงอาการ ออกมานิดนึงแล้วโอเอ๋วก็เขินอะไรเงี้ยแล้วดนตรีตรงนั้นน่ะมันแบบมันหวานอะมันโรแมนติกคนดูก็ต้องแบบถึงแม้จะไม่ได้ชอบคู่เนี้ยก็ต้องแบบ
ออกมาว่าแบบ เออเออ อืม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 
ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็น
อื ม
เขาเรียกว่าอะไรนะดูแล้วก็เขินเขินไงชอบชอบ
เออ ว่า EP เดียบาร์ออกมาเยอะมากโมเมนบาร์กันโอเอ๋ออกเยอะ
แล้วน้องก็น่ารักน้องขุนพลน่ะ
โอ้
ดูแบบมีความแบบชาอึนอูอะ
ใช่
ชาอึนอู
ใช่
หา
ประเทศไทย
ดี
เป็นโอเอ๋วก็ชอบ
เล่น เล่นเรื่องแรกด้วยนะ
เออเออเออแล้วน้องแสดงดีด้วยนะ
อุ้ยแล้วเออเออแสดงดีเล่นดี
ตอนที่แบบว่าพอบอกว่าอะไรนะเต๋บอกว่าจะจีบอะหน้าก็แบบไปแล้ว
อืม เออเริ่มแบบอีแบบน่าเสียแล้วอ่ะ
แบบ แล้วพอบอกว่าล้อเล่นก็แบบเอ
อุ้ยโล่งอก
อ แล้วก็ชวนไปแล้วก็
อุ้ยดีดีอ่ะ EP นี้
เชียร์ลงเรือนี้นะจ๊ะ
EP นี้ให้เขานะคะบาสกับโอเอ๋วเนาะ
ลงเรือนี้ลงเรือนี้ลงเรือนี้
แจวเรือนี้อ่ะต่อไปใครต่อ
แถวอะ
ใครต่อ
ขออะไรคะขอ
ฉันเออฉันปิดท้ายอีกแล้วโอเค โอเค
ชอบฉาก ที่จริงก็ชอบปัดโอเอ๋วใช่ไหม
อืม
เลิกไป
แต่
อืม
แล้ว
ว่าแบบ ไม่เอา อ่ะชอบแบบ
เออ
อืม
ฉากหอมหัวสุดท้าย
อ่า
อุ้ยฉากเดียวกับกูเลย โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คือแบบ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนฉากก็ได้
ชอบ <laughs> ก็คือแบบหอมหัวมีความรู้สึกแบบ
อื ม moment
คือมันเป็นความแบบอาจจะก้าวผ่านคำว่าเพื่อนไปแล้วอะแต่
อื
เออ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 
มันแบบมันไม่รู้ตัวมันกลายเป็นแบบ
ม อืม
กลิ่นที่ว่าเหม็นแต่เมื่ออยู่กับคุณมันกลับ
อืม
มัน
หอม
เ
อ
เออ
อือ
ม
แบบถ้าคนอื่น
ใช้กลิ่นนี้ป่ะ
ฉีดน้ำมะพร้าวหรืออะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะ
เออเออ
อืม
รู้สึกว่าเหม็นแต่พอมากับโอเอ๋วมันกลายแบบความพิเศษอะ
อืม เออมันหอม
เออ
เหมือน
เพราะมันชอบ
มันหอมขึ้นม
ว่าแบบ
คนนี้ไปแล้วไงมันชอบคนนี้ไปไง
า
อาจจะเพราะ moment นั้นก็ทำให้รู้สึกเปลี่ยนว่ะ
อืม ใช่
เออ
มันเป็นแบบกระตุกใจแบบปุ๊บเอะ อีนี่ละ
เออ
เริ่มไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อื
เริ่ม spark
เพื่อน
ม
แล้ว
แล้วแบบเราเล่นกันนะ บิวกินพีพี
มีความอะไรนะ
จริง เล่นเหมือนแบบเอาชีวิตจริงเขามาเล่นแหละ
อืม
ตอนนี้คุณเลือกฉากไหนวะเนี่ย ฉากนี้ไปหมดแล้ว
อ่ะ
คุณฉากไหนดีโดนฉันโดนแยกฉากไปแล้วนะคะ
ฉากเหมือนกันก็ได้แต่บอก
ไม่แต่แบบเออมันก็อันนั้นไปแล้ว
อืม
บาร์โอเอลเหรอบาร์โอเอลก็ไปแล้ว
นี่พี่เอาแบบความฟินอย่างเดียวเลยเนี่ย
แต่เนี้ย
งั้นฉันเอาอันนี้ฉันเอาฉากที่ เต๋คนเดียวแล้วกัน
อืมอืม
ที่เต๋
ถูกตาม
ตุกตาหรือเปล่า
เออ
คนละเรื่อง
อะไรนะ
ถ้าแจกจุบร้านนี่
อะไรนะ
ไปไป
ก็
ไม่ใช่
แล้วนะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่อีบ้ามาเอาเห็นอีจูบตากูช็อกเลยนะไม่ใช่เรื่องเต๋คนเดียวก็คือตอนที่เต๋แบบ
อ๋อ่
ไอเนี่ยตอนที โอเอ๋วอะไม่ง้อแล้วขึ้นรถบัสไปแล้วแล้วตัวเองโดนทิ้ง
อืม
แล้วก็จะพิมพ์ข้อความอะ
อ๋
อ
เออพิ
อ
ืม
มพ์ข้อความว่าแบบเออยังไม่ทันได้ติวกันเลยอะไรอย่างงี้เออแล้วเหมือนว่าอยู่ดีก็แบตหมด
อ่ะ
เออชอบฉากที่ไปวนรถอะ
เออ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 
ขับวนรถเหมือนเขา
รู้สึกแบบไปกังวล
มันคือการวนรถเขาเหมือนความสับสนในตัวเขาเองอะ
ไปด้วยเออ
เออแล้วแบบเออแล้วก็จะส่งดีไม่ส่งดีจนสุดท้ายเขาก็ไม่ส่ง
อืม
เออเหมือนแบบอยากไปเจอกับตัวเพราะฉะนั้นมีแบตขึ้นมาแล้ว2%ก็ยังไม่ส่งมันคือการ
ถึงแม้ว่าแบบ
tie-in รถนั่นแหละค่ะฮอนด้าเข้าได้นะคะ
<laughs> หน้าเข้าได้
คือเข้าเรา
เข้าเราใช่ไหม
ไม่ได้
เข้าเราได้ไหมคะเป็นสปอนเซอร์
เออ
เออไม่ใช่นั่นแหละก็คือชอบฉากนั้นมันมีแบบความแบบสับสนของตัวเขาเองแล้วก็
อืมอืม
จนสุดท้ายเขาก็เลยต้องแบบไปนั่งรอแอบรอเธออยู่ในจ้าในเรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไปโปกฉากต่อไปก็คือฉากนั้นฉากของแพรที่เขาไปสวีวีวีกันตอนสุดท้ายเออก็คือเอาไปชอบฉากนี้ไปละกันเนาะ
อืม อืมแล้วก็ไปโป๊ะชะกัน เออเออเออ เออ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  อืม
แต่ฉากตาลไม่ได้น่ากลัวไปนิดนึง
เฮ้ยแต่ว่าฉากตายมันก็แบบว่ามันก็มีความแบบ คนดูมันก็
อีกมุมมองนึงอะเนาะ
เขาก็แสดงดีนะ
ก็แสดงดีก็คือ
ก็ทำให้เห็นว่าแบบเตะจิตนิดนึงอ่ะดูเหมือนคนจิตจิต
เออเออเออ
มันอึดอัดว่ะ
คือแบบ
มันมีการใช้แบบใช้สีเข้ามาช่วยก็คือเหมือนใช้สัญลักษณ์อะสีแดงเอาแบบเอาสีแดงไปวนตรงมือตาเป็นวงกลมวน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 
อืม เออแล้วมันคิดว่าจะไม่จูบแล้วไง
เออแล้วเหมือนว่าจะไม่จูบคือตอนแรกหน้าไปใกล้ใกล้ใกล้แล้วก็ไปซบบ่าเหมือนเต๋ไม่ได้เป็นคนทำก่อนนะแต่ตาล
เออตาลอ่ะ
ตาลอะ
อะมีการแบบว่า feedback กลับอะแต่เหมือนเต๋ส่งไปก่อนคือตายั่วมากตาแบบ
อืม
ตาแบบ
คือเป็นตากูก็คิดแล้วว่าแบบมึง
กระหิ้มกระหือรืออ่ะเออเป็นตามึงต้องจูบกูแน่
แล้วมึงไม่จูบอะไรแต่กลัวเองกลัวเอง
เออไม่จูบหรอกกูก็จูบเองก็ได้อะไรอย่างงี้เออแต่มันก็แบบตกใจเราในฐานะคนดูอ่ะตกใจ
เออ แต่ถ้าตารู้ก็คงจะแบบอ๋อ
ก็เจ็บก็คือมุมมองเนี้ยคือทุกตัวละครอ่ะมันมีเรื่องราวของตัวเองอ่ะ
อืม
เออมันมี part หลังของตัวเองอ่ะซึ่งตอนเนี้ยตัวที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือเต๋
เต๋อีเต๋
ต
อีเต
ละอีเต๋
ั
อีเต
วดำเนินเรื่องอ่ะตัวดำเนินเรื่องอ่ะก็คือเต๋ตอนเมื่อ
อีเต๋ละเต๋
part ที่ผ่านมานะ EP 2คือเต๋เป็นตัวดำเนินเรื่องเล่าเรื่องทั้งหมด
อืม
ของตัวเองเดี๋ยวเราก็ไปดู EP หน้าแล้วกันว่า จะเป็น part ของใครที่มาเล่าเรื่องอะไรเงี้ย
ก็แบบ ก็คงจะเตะแล้วมั้ง
ไม่รู้ก็รอติดตามดูนะคะ
<laughs> ไม่รู้
เราติดตามดูต่อไปนะเราก็เดี๋ยวเราถ่ายต่อกันเลยนี่แหละ
เออเออ
เราถ่ายต่อกันเลย EP 2 EP 3สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดู EP 2นะคะ part ไม่เป็น part 2นี้ EP 2 EP 2 จบแล้วนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด
EP สองทั้งหมด
Subscribe และกดกระดิ่งกันให้ด้วยที่สำคัญนะคะการ reaction ของพวกเรานะคือความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะคะถ้าพวกเราทำอะไรผิดพลาดประการไปประการใดก็ขออภัยไว้ในคลิปนี้ด้วยเนาะเป็น
เออ มือใหม่มือใหม่เนาะ
ความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะอยากให้เราพัฒนาปรับปรุงอะไรนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะกับ I Told Sunset About You นะคะแปลรักฉันด้วยใจเธอค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย